ถ้าคุณทำให้คนรู้ว่าคุณช่วยเขาได้ด้วยการช่วยเขาจริงๆ คุณก็จะไม่ต้องเจอประโยคที่ลูกค้าพูดว่ามันจะ work ไหมอ่ะ ผมยังไม่แน่ใจอ่ะ ผมกลัวว่ามันจะไม่ได้ผลน่ะ ไม่ว่าสินค้าของคุณคืออะไร คุณต้องทำให้เขาเชื่อว่าคุณสามารถช่วยเขาได้จริง ด้วยการทำคลิป ทำคอนเทนต์ให้ความรู้ ให้วิธีแก้ปัญหา ให้วิธีเลือกสินค้าหรือบริการที่มันเกี่ยวกับสินค้าของคุณ ให้วิธีการแก้ปัญหากับเขาจริงๆ หรืออาจให้ sample สินค้าชิ้นเล็กให้เขาลองใช้ มันต่างกับการที่คุณพูดว่าสินค้าของคุณมันดีอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ มันเหมือนกับการที่คุณพูดว่า คุณรู้ไหม ผมมีช็อกโกแลตอยู่กล่องหนึ่ง นี่มันเป็นช็อกโกแลตที่ดีที่สุดในโลก มันหายากมาก มันเป็นช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุด คุณไม่เคยกินช็อกโกแลตที่รสชาติแบบนี้ มันกล่องละ 10,000 บาท แต่มันคุ้มค่ากับราคามาก นั่นมันไม่ใช่วิธีที่คุณควรทำนะคะ แต่คุณอาจใช้อีกวิธี ด้วยการเปิดกล่องช็อกโกแลตนั้นออกมา หยิบช็อกโกแลตออกมาชิ้นหนึ่ง แล้วให้เขาชิม และหลังจากนั้นคุณก็ไม่จำเป็นต้องโน้มน้าว แต่ทำให้เขาเป็นฝ่ายโน้มน้าวตัวเขาเอง